อาตมาบอกกี่ทีหรอกแต่แนมทัวนะ เราเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่ควรเสียเปรียบอยู่แล้วนะ เราเสียสละเพื่อพุทธศาสนาเพื่อท่านทั้งหลาย ขอบคุณทุกรูปทุกนามครูบาอาจารย์ ผูกว่าท่านก็ ต้องแจกไปก่อน เออ ให้ถือเลขหมดทุกคน เออ ผู้ใดให้ผู้ใดได้แล้วก็ ออกไปเออ หลวงพ่อตุ้มไม่เสียมาแล้วเออ ผู้พี่ผู้พี่บ้าเป็นคนดีเป็นว่าเออ อ้าวสาธุสาธุ ผู้พี่บ้าเป็นคนดีผู้คนดีเป็นมหาเศรษฐี เออ
เอาคุณโยมคุณโยมเขาไปเอาเหรียญแล้วใช่ไหม นะใครที่ มีบัตรนะครับผมไปรับเหรียญได้ครับผม ที่กองอำนวยการนะครับ
มีวินัยก็เจ้าของเด้อ มีสัจจะก็เจ้าของ
ไปได้ครับใครใครใครมีบัตรเด้อ นะครับ ไปรับที่กองอำนวยการครับผม
ค่อยๆเข้าแถวกันนะครับถ้ายิ่งเป็น ผู้หญิงหรือสุภาพสตรีนั้นนะครับ
ไปรับอันนี้
ต้องถอยห่างออกสักนิดนึงนะครับให้เข้าเป็นแถวเป็นแนวเป็นรอยดีกว่านะครับ
ไปรับที่ไหน ไปรับที่ไหน เขาไปรับที่ไหน
จะสะดวกกว่านะครับท่านใดจะทำบุญก็มีขันอยู่นะอ่ะทางนู้นหยิบพานให้ให้ผมหน่อยหยิบพานให้ผมนิดนึงพี่เอามือลงก่อนพี่พี่ดูมือผมด้วยพี่พี่อ่าหยิบให้ผม
อ๋อ นี่นะ ครับ
อ่าหยิบให้ผมอ่ะอ่าหยิบมาอ้าวนั่นแหละสาธุ ขยันนั่งขยันนั่ง ถวายทรัพย์นะมันก็เกิดทรัพย์ขึ้นร้อยเท่าพันเท่านะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าวัดหมดเลยนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์นะบุญอานิสงส์ต่างๆนั้นก็บังเกิดกับเรานะครับนะให้เรามีใช้ไม่ขาดมือนะครับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็จะบังเกิดกับเรานะนะ ค่อยๆครับค่อยๆนะครับได้ทั้งหมดเลย เป็นน้ำเป็นน้ำผึ้งนะแล้วก็สายสิญจน์ นะครับและในห่อนี้ก็มีรูปพระอาจารย์นะครับเก็บเอาไว้เลี่ยมก็ได้นะครับเลี่ยมก็ได้เก็บไปในไว้ในกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์นะกลับมาข้างหลังก็จะมีสายสิญจน์นะครับสายสิญจน์ไปผูกนะจ๊ะนะครับแล้วก็มีธูปเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอานะ นะครับ ค่อยๆนะครับได้ทุกคนครับมีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าชิ้น แต่ทำมาส่งแค่สองร้อยชิ้น
สำหรับคุณโยมท่านใดที่มีบัตรนะครับผม ก็ไปรับเหรียญได้นะครับที่กองอำนวยการนะครับผม นะ
ขออนุญาตครับเครื่องบวงสรวงต่างๆ